สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ถึงลูกถึงคนนะครับ หลายคนคงจะรอคอยถึงลูกถึงคนวันนี้นะครับ หลังจากที่เราเชิญ หลายฝ่ายมาพยายามที่จะหาทางออกของการเมืองไทย ซึ่งทุกคนคงจะยอมรับตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะครับ ว่ามันวิกฤต แล้วมันต้องมีทางออก แต่ว่าทางออกจะเป็นอย่างไร มันจะขึ้นอยู่กับคนสามฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งชัดเจนก็คือนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตร อีกฝ่ายหนึ่งก็คือพันธมิตรนะครับ ซึ่งก็คือผู้ที่ชุมนุมอยู่ที่ท้องสนามหลวง ในนามพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และสุดท้ายก็คือพรรคการเมืองสามพรรคที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเดิม สามฝ่ายนี่แหละครับ ในขณะที่ก็ยังยืนอยู่กันคนละจุด ต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุมีผล ขณะที่ก็มีผู้คนจากหลากหลายวงการออกมาบอกว่าหาทางที่จะ ยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนี้อย่างไร ใครจะเป็นคนถอยจะถอยในรูปแบบไหน หรือจะทำกันยังไงจะเดินหน้าไปสู่จุดไหน วันนี้ถึงเวลาของ คนหนึ่งซึ่งอาจจะต้องใช้คำว่าอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งตอนนี้นะครับ ก็คือหัวหน้าพรรคไทยรักไทย รักษาการนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโทดร.ทักษิณ ชินวัตรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็จะกลับมาถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ท่านผู้ชมหลายท่านคงสงสัยว่าทำไม คุณทักษิณไม่ยอมไปเผชิญหน้ากับ ฝ่ายอื่นๆ เพื่อจะตอบคำถามให้ประชาชนเป็นสักขีพยาน เรื่องเกี่ยวกับหุ้น เรื่องเกี่ยวกับกรณีการขายหุ้นชินคอร์ปอเรชั่น เรื่องเกี่ยวกับการเมือง ที่ ฝ่ายนั้นเขาบอกเขาเรียกร้องให้นายกลาออกเพื่อจะตรวจสอบ ทำไมนายกเลือกยุบสภา ฝ่ายนั้นบอกว่านายกคนนี้เป็นคนพาประเทศเข้าสู่ทางตันเอง ทุกคำถามวันนี้ผมจะถามแล้วก็รอฟังคุณทักษิณเป็นคนตอบนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเครียดไหมที่เห็นผู้คนขัดแย้งกันอย่างมากมายในสังคม
ก็บางทีก็ใช้ความคิดเยอะเหมือนกันว่า
ครับ
จะทำยังไงถึงจะให้มัน ยุติเร็วๆนะครับแต่ว่า แต่ละฝ่ายก็มี จุดของตัวเองซึ่งบางทีบางครั้งก็ต้องคิดว่าถ้าเราพูดกันตรงไปตรงมา ถ้าพูดกันโดยที่ไม่มีวาระซ่อนเร้นของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
มันก็คงพอพูดกันได้ แต่ถ้าทุกคนยังมีวาระซ่อนเร้นหรือว่า สิ่งที่มันเดินไปเดินไปเนี่ยมันทุกบางคนก็ตกกระไดพลอยโจร นะครับ
ฮะ
จากโลภมาโกรธจากโกรธมาหลง มันก็ ยุ่งหน่อย
วันนี้นายกก็ยังเชื่อว่าคนที่ออกมาไล่คุณทักษิณเนี่ยเป็นฝ่ายที่มีวาระซ่อนเร้นหมดเลยเหรอ
มันเดิมทีเดียวมันมีวาระซ่อนเร้นหมดแต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยก็แน่นอนครับการพูดข้างเดียว แล้วก็การที่ สื่อบางคน บางฉบับ
อืม
บิดเบือนมาก
ครับ
ก็คนก็หลงเชื่อ
อืม
นะครับมันก็มีคนที่กลางๆก็กลับไปเชื่อก็มี แต่ว่า บางคนที่ไม่ชอบผมอยู่เป็นทุนมันก็มีอยู่บ้าง
อืม
การเป็นนายกรัฐมนตรีมา5 ปีเนี่ยนะ แน่นอนครับมันต้องมีทั้งคนรัก
ครับ
และคนไม่ชอบ
ครับ
คนเกลียด หรือว่าคนกลางๆมันมีทั้ง3กลุ่ม
อืม ฮะ
นะฮะนี้สิ่งที่เรา คนที่ไม่ชอบเนี่ยยังไงเนี่ยไปพูดยังไงเขาก็ไม่ชอบ
อ่า
นะครับอย่างคนกลางๆเนี่ยคือคนที่เราเสียดายเพราะเราต้องการอธิบายเขาเข้าใจ
ครับ
ถ้าเขาเข้าใจเนี่ยเราคิดว่าเขาตัดสินใจได้
อืมแต่นายกต้องเป็นนายกของคนทั้งประเทศ
แน่นอนครับ
ฮะ
ถึงแม้คนที่เกลียดผมก็ต้องเป็นนายกให้เขา
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณทักษิณกำลังมองอีกฝ่ายหนึ่งเป็นศัตรูหรือเปล่า
นะครับ ไม่นะฮะผมไม่ได้มองขนาดนั้นแต่เพียงแต่ว่าการจะพูดอะไรกันเนี่ยมันต้องมีเหตุผลมีอะไรสักอย่างให้เป็นหลักยึด
อืม อ่า
นะครับหลักยึดในที่นี้ก็คือว่าผมต้องยึดหลักของกฎหมาย
ครับ
ยึดหลักของประชาธิปไตย
ฮะ
ที่เรายึดถือกันอยู่ทุกวันนี้ต้องให้ไม่ให้สิ่งเหล่านี้เสียไป
อย่างที่ล่าสุดนี้ก็ได้ฮะอย่างพีเน็ตเขาเสนอเปิดเวที
ครับ
ดีเบต
ครับ
คือก่อนหน้านี้ก็พูดจากันไปพูดจากันมาข้อเท็จจริงนายกก็บอกเขาพูดข้างเดียว
ครับ
ฝ่ายนั้นก็บอกว่านายกใช้สื่อข้างเดียวมาตลอด5 ปี
ไม่จริงฮะสื่อที่นี่สื่อเมืองไทยมีที่ไหน5 ปีไอ้ใช้ฟรีได้ไอ้ใช้ข้างเดียวได้ มันก็ใช้ทั้งนั้นแหละครับ
เหมือนกับว่ามีการแทรกแซงครอบงำให้เขาเกิดความเกรงกลัวแล้วก็ออกฝ่ายรัฐมากกว่า
ไม่หรอกไม่หรอกรัฐมีกิจกรรมเยอะกว่า5 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าไม่ไปทำงานมากขนาดนี้มันประเทศ จะพลิกมาได้ขนาดนี้เหรอครับจากภาวะที่วันนั้นแย่มากนะฮะคนตกงานกันเยอะแยะไปหมดเราเป็นหนี้เป็นสินเขาตั้งเยอะแยะ
อ่า ฮะ
แต่ว่ากว่าจะพลิกมาเนี่ยรัฐต้องทำงานหนัก
อืม
นะครับนี่การทำงานหนักวันนั้นเนี่ยแล้วมันเป็นสีสันเป็นเรื่องใหม่ๆหมด ที่รัฐบาลผมเข้ามาเนี่ยเรามีเรื่องใหม่ๆหมด
อืม
ในการทำงานต่างๆ
อืม
ก็หลายคนก็งงเอ๊ะนี่มีโครงการนั้นมีโครงการนี้มันชวนติดตามตอนนั้นช่วงนั้นก็สื่อก็ต้องออกเพราะว่าสื่อไอ้ส่วนอื่นกิจกรรมไม่ค่อยมีเนี่ย
ปิดกั้นฝ่ายตรงข้ามฝ่ายค้านฝ่ายที่เขาวิพากษ์วิจารณ์
ไม่เลยครับความจริงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องคือเวลานี้เนี่ยทางสี่จุดอ่อนของรัฐบาลผมเนี่ย คือไม่ค่อยได้พูดเวลาถูกกล่าวหา จนผลสุดท้ายมันเกิดคำว่า perception เนี่ยภาษาอังกฤษ perception เนี่ย
หรือพูดแล้วคนไม่เชื่อ
ไปไม่ใช่ perception คือหมายว่าคนไปเชื่อในสิ่งที่ถูกกล่าวหาทั้งที่เรื่องจริงไม่ใช่
อืม
อย่างนี้ มันเจออย่างนี้หลายหลายรายการ
อืม
นะฮะบางทีพอ ความเชื่อมันไปแล้วเนี่ยพออธิบายเรื่องจริงเนี่ยไม่ฟังละ
ทั้งที่รัฐบาลก็มีสื่ออยู่
ใช่แล้วบางทีเราอธิบายช้าไง อธิบายช้าแล้วบางครั้งเนี่ยผมเป็นนายกเนี่ย พรรคพวกก็ห้ามผมพูด
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าคนอื่นพูดไม่เป็นข่าวคนอื่นพูดไม่ฟัง ผลท้ายกว่าผมจะมาพูดเนี่ยผมช้ำเรียบร้อยแล้ว
อ่า พีเน็ตเขาเลยเสนอหรือใครต่อใครเสนอเอาล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาเอานายกเขาเชิญนายก
ครับ ครับ
เชิญพันธมิตรอ้าวข้อเท็จจริงของฝ่ายนี้เป็นยังไงอ้าวฝ่ายนายกว่ายังไงให้ประชาชนเป็นคนตัดสินถ่ายทอดสด เอาไหมฮะ
มัน ผมก็ยังไม่รู้ว่าตกลงเราจะพูดกันในฐานะอะไร
ในฐานะคือ
ก็นั่นสิฐานะอะไรก็มาจะมาเจรจามาลงส่งความจริงแล้วเนี่ยนะฮะ มีการเลือกตั้ง
ครับ
วันที่2 เมษายนนี้
ฮะ
คนที่ไม่เห็นด้วยกับผมก็ออกไปฟ้องประชาชน ไปเลยนี่ไปตามเมืองต่างๆเลยไปฟ้องประชาชน
ครับ
ว่าผมไม่ดียังไงเพราะผมบอกชัดเลยว่า ถ้าหากว่าคนเนี่ยไปลงไปใช้สิทธิ์
ครับ
แล้วกาว่าไม่ลงคะแนน กับไปกาให้พรรคอื่นเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยชนะพรรคไทยรักไทยเนี่ย
ครับ ฮะ
ผมไม่เป็นนายกแน่นอนซึ่งโดยปกติผมไม่ต้องประกาศ ผมสามารถเป็นได้เพราะเนื่องจากว่าพรรคไทยรักไทยมาที่หนึ่งอยู่แล้ว
ฮะ
เมื่อมาที่หนึ่งผมเป็นนายกได้อยู่แล้วแต่ว่าผมขอไม่เป็นเพราะผมถือว่าเมื่อผมเป็นคน ขอยุบสภาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตยุบสภา
ครับ
เมื่อยุบสภาแล้วเนี่ย ผมต้องมั่นใจว่าคนที่ออกไปใช้สิทธิ์เนี่ยให้ผมเกินครึ่งหนึ่งผมควรจะเป็นถ้าไม่ครึ่งผมไม่ควรจะเป็น
ครับ
เพราะอันนี้คือโดยมารยาทเพราะผมถือว่าในเมื่อประชาชนไม่ศรัทธาผมแล้วเนี่ยหรือศรัทธาผมไม่เพียงพอกับสิ่งที่ผม ยุบสภาไปเนี่ยผมก็ไม่ควรจะเป็นอันนี้ผมประกาศไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม
ครับ พันธมิตร
กลุ่มอะไรเนี่ยนะฮะสามพรรคไปเลยไปฟ้องเวลานี้ฝ่ายค้านออกไปแล้วออกไปฟ้องแล้ว
ฝ่ายค้านสามพรรค ฮะ
นะครับไปฟ้องแล้วไปฟ้องประชาชนแล้วผมก็มีหน้าที่ไปบอกประชาชนว่าผม
ทำไ
เรื่องราวที่ถูกกล่าวหาเป็นยังไงผมทำความดีแค่ไหนยังไงประชาชนเขาตัดสินได้ฮะ
มไม่พูดพร้อมกันต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศไปเลยทีเดียวถ่ายทอดไปเลย
ก็ไม่เห็นจำเป็นฮะเพราะว่ามันจริงๆแล้วเขา คือถ้าเขาลงเลือกตั้งสิ อันนี้ลงเลือกตั้งก็ไม่ลงอะไรก็ไม่ลงแล้วมาถามว่าวันนี้ผมไม่ลงเลือกตั้งไม่อะไรแล้วสุดแล้วผมมานั่งคุยเรื่องอะไร
เขาก็เลยบอกว่าคุณทักษิณไม่กล้า
ทำไมผมไม่กล้าก็เนี่ยผมเนี่ยคุณสรยุทธ์ถามผมเลยทุกเรื่องผมตอบได้หมด คือความจริงแล้วเนี่ยนะระบอบประชาธิปไตยมันชัดมากเลยนะ ชัดมากเลยฮะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน
ครับ
ทำไมเราไปรังเกียจประชาชนนะ ทำไมรังเกียจประชาชนนะทำไมเราจะไปเที่ยวสรุปว่าฉันฉลาดกว่าประชาชน ต้องเชื่อฉัน ทำไมอ่ะรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ให้ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
ครับ
ให้ความเป็นมนุษย์รัฐธรรมนูญไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะไม่ได้แบ่งความรู้ไม่ได้แบ่งยศถาบรรดาศักดิ์ นะครับเพราะรัฐธรรมนูญให้หนึ่งเสียงเท่ากัน
ครับ
เพราะนั้นทำไมเรารังเกียจประชาชนนะในเมื่อการยุบสภาเนี่ยคือการถามประชาชนทั้งประเทศทีเดียวเลย นั่นคือไม่ต้องไปเสียเวลาเลยนี่
ครับ
ด่าไปเลยนี่คุณจะด่าผมก็ด่าไป นะด่าเข้าข้อหาหมิ่นประมาทผมจมเลยนะเนี่ยผมไม่ได้ฟ้องเลยนะเนี่ยนะฮะทุกคนเนี่ยหมิ่นประมาทผมทุกวัน
ฮะ
นะครับทุกวันนะขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ยแต่ละคนหมิ่นประมาทผมเท่านั้น นะผมก็ทนนะ นี่จริงๆผมทนมากเลยแต่ว่าเอาละแต่ว่าผมเองเนี่ยต้องการถามว่าวันที่2 เมษายนไปถามประชาชนเลยนี่ ออกไปเลย27พันธมิตรเลยนี่ก็ออกไปกระจายไปเลยเนี่ย
เขาบอกว่าการเลือกตั้งมันไม่ใช่คำตอบ
อ้าว
อย่างเดียวของประชาธิปไตย
แล้วคุณจะทำไงอ่ะ
คือ
คุณไม่ยอมรับการเลือกตั้งแล้วคุณจะทำไงอ่ะ
ไม่ได้ไปยอมรับการเลือกตั้งแต่เขาบอกว่าการเลือกตั้งมันเป็นคำตอบส่วนหนึ่งซึ่งด้วยกลไกของรัฐด้วยระยะเวลาด้วยความได้เปรียบคุณทักษิณก็ได้อยู่แล้ว
ก็ ไม่ใช่ก็ตอนเมื่อก่อนตอนที่ผมยังไม่เป็นรัฐอ่ะทำไมผมชนะ
เวลานี้สิฮะ
ไม่คุณจะไปคิดเวลานี้เวลานั้นได้ไงก็ระบบการเมืองมันก็เป็นอย่างนี้ตอนที่ผมไม่ได้อยู่ฟากรัฐอ่ะ
ครับ
เราก็มีหน้าที่นำเสนอสิ่งที่ประชาชนศรัทธาสิ ถ้าเราไม่สามารถเรียกศรัทธาประชาชนได้ประชาชนไม่ยอมรับเราเราก็ต้องยอมรับสภาพอ่ะ การเมืองนะครับเป็นงานอาสานะ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นงานยึดเป็นอาชีพนะ
ครับ
เป็นงานอาสา
ใช่ฮะ
ไม่ใช่ว่าตกงานแล้วจะตายให้ได้ไม่ใช่นะเป็นงานอาสาประชาชนเป็นคนเลือกเอาประชาชนเลือกก็ทำงานไม่เลือกก็ไม่
คือฝ่ายที่เขาต่อต้านคุณทักษิณเนี่ยเขาบอกว่าคุณทักษิณใช้การเลือกตั้งเป็นตัวเป็นการฟอกตัว
ต้องทำงาน
เรื่องเทมาเซกเรื่อง
มัน
ซุกหุ้นอะไรต่างๆคือหวังว่าเลือกตั้งจบปุ๊บคุณทักษิณบริสุทธิ์
เรื่อง ไม่เกี่ยวเลยฮะองค์กรอิสระก็มีทำไมปปช.ล้มกันแล้วล้มกันอีก ถ้าไม่มีวาระซ่อนเร้นของพวกล้มอ่ะ
วาระซ่อนเร้นของใครฮะ
ของพวกที่ไปยื่นล้มทั้งหลายอ่ะ พวกกูต้องการให้อายุความขาดทั้งนั้นอ่ะ วันนี้เรื่องเนี่ยจะขาดอายุความเต็มเลยนะ ในปปช.
เอาไปมองอีกมุมหนึ่งว่ามันกำลังเกิดการวาระซ่อนเร้นที่จะให้อายุความขาด
คือเวลานี้เนี่ยองค์กรอิสระเนี่ยมันถ้ามีครบมันก็ตรวจสอบกันได้
ใช่ครับ
เพราะผมเองก็ถูกตรวจสอบมาแล้ว
ฮะ
จำได้ไหมผมเนี่ยเข้ามายังไม่ทันเลือกตั้งเลยผมโดนแล้ว
ถูกฮะ
แล้วโดนแล้ว
ฮะ
นะแล้วปปช.ชุดนั้นตั้งมาตอนไหนอ่ะ
อืม
ผมโดนไปแล้วแล้วโดนนี่โอ้โหบางทีเนี่ยโดนมันตั้งแต่ไอ้เรื่องราวตั้งแต่ก่อนรัฐธรรมนูญ
ฮะ อืม
จะมีผล
ฮะ
ก่อนรัฐธรรมนูญ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันก่อนไอ้กฎหมายปปช.ปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งกฎหมายที่เขาไม่มีย้อนหลังในทางเป็นโทษนะเขาย้อนหลังทางเป็นคุณแต่ก็ย้อนหลังมาผมก็ไม่ว่าอะไรถามว่ายกตัวอย่างง่ายๆกกต.เนี่ย
ฮะ
คุณปริญญาเนี่ย ตอนนั้นเป็นอธิบดีกรมการปกครอง
ใช่ฮะ
นะฮะพอรัฐบาลผมเข้ามา
ฮะ
ผมมีความสงสัยว่าท่าน อาจจะไปช่วย พรรคประชาธิปัตย์
พูดตรงๆเลยสงสัย
พูดตรงๆผมสงสัย
ฮะ
ผมยังเรียกท่านคุยเลย แล้วเสร็จแล้วก็ย้ายท่านออกจากอธิบดีกรมการปกครอง
ใช่ครับ
ถ้า ผมสามารถเนรมิตอะไรได้เนี่ย
ฮะ
สมมุติว่าเนี่ยผมก็ต้องผวาเอ๊ะท่านก็คงไปแก้แค้นผมหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยผมถือว่า
อืม
ผมไม่ได้ไปยุ่งเลย การเลือก ศาลปกครองจำได้ไหมฮะ
ฮะ
ผมต้องขออภัยที่เอ่ยชื่อพวกท่านเหล่านั้นเนี่ย
ฮะ
อย่างคุณปรีชาเจ้าของบ้านหมอเหลง
ฮะ
เขาก็ได้รับการเลือกเพราะเขาเป็นคนดีเป็นคนมีพวกก็ได้รับเลือกถ้าผมแทรกแซงได้ไหม
อืม
ถ้าผมแทรกแซงผมก็เอ๊ะผมก็ต้องสงสัยว่าคนนี้เป็นพวก นี่ผมไม่ควรจะต้องเลือกต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อืม อืม
นี่ผมไม่ได้แทรกแซง
ฝ่ายนั้นเขาบอกว่าไม่ต้องแปลว่าต้องเอาคนของคุณทักษิณเข้าไปทั้งหมดแต่เอาคนเข้าไปติ่งไว้คนสองคนสามคนแล้วคอยเป็นตัวที่สามารถที่จะ
บ่โทนี่
ครอบงำได้กำหนดได้
คุณ สรยุทธ์ในประเทศเนี่ยคนไทยเหมือนแคบจะตาย
ฮะ ฮะ
มันรู้จักกันแทบทั้งนั้นอ่ะการรู้จักกันทำไมต้องเป็นพวกอ่ะ
ครับ อืม
คนทุกคนนี่มีศักดิ์ศรีของตัวเอง
ฮะ
เขาเติบโตรับราชการมาจนเกษียณเนี่ย
อืม
เขาจะทำอะไรเนี่ย เขาต้องคิด ว่าทำแล้วเนี่ยมันถูกหลักถูกเกณฑ์ถูกกฎหมายไหม
ครับ
ไม่งั้นเขาก็เสียคน
อืม
คือคนเราไม่ใช่ว่าเป็นพวกกันแล้วจะทำตะบี้ตะบันโดยผิดกฎหมายไม่มีใครเขาทำหรอก
อืม
และการเป็นคนรู้จักกันเนี่ยมันมีเกิดขึ้นทั้งนั้นในสังคมไทยมัน
ไม่เคยเข้าไปแทรกแซงเลย
ผมไปแทรกแซงอะไร
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นกลไกของมัน
คือมันหลายเรื่องที่ออกมามันดูเหมือนว่ามันจะล็อกออกมาที่ตรงโป๊ะกับรัฐบาลตรงโป๊ะกับรัฐบาลคุณทักษิณตลอดอย่างนั้นหรือเปล่า
มันตรงได้ที่ไหนทุกอันนะ
อืม
สังเกตดูบางอันคนอาจจะว่าตรงบางอันก็มันแล้วเอาอย่างเงี้ยแล้วกันนะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ฮะ
ที่เลือกเข้าไปในช่วงสมัยผมเป็นนายกเนี่ยนะ
ครับ
บางท่านนะ
ฮะ
เรื่องของรัฐบาลเนี่ย ผิดหมดทุกเรื่องยังไม่เคยถูกเลย
อืม อืมอันนี้ดูจากคำวินิจฉัยก็แล้วกัน
คำวินิจฉัยดูจากคำวินิจฉัยเนี่ย
ฮะ
อย่างเงี้ยผมยังบอกแล้วอย่างเงี้ยกล่าวผมโดนกล่าวหาข้างเดียวมาตลอดแล้วผมจะนั่งชี้แจงทุกเรื่องผมไม่ต้องทำงานแล้ว
เออ
แต่ที่บางฝ่ายมันไม่ต้องทำอะไรเนี่ย
ฮะ
นั่งคิดและกล่าวหาอย่างเดียว
เออ
ไอ้ผมนั่งทำงานทุกวันทุกวันทุกวันผมเจออย่างนี้ผมแล้วผมต้องพูดทุกวันมันก็ไม่ไหวนะ
อืม เอาเรื่องใหญ่ลองเข้าเรื่องที่คุณทักษิณบอกว่า พร้อมจะตอบ อย่างเรื่องขายหุ้นชินให้กับเทมาเสก
ครับ
ประเด็นใหญ่ก็คือสังคมเนี่ยฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อว่าคุณทักษิณคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
หุ้นเนี่ยความที่มีหุ้นที่เป็นชื่อผมชื่อภรรยาและชื่อลูกที่ไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยเสร็จสิ้นเมื่อวันที่1ธันวาคมปี
ครับ คือโอนย้ายไปเรียบร้อย
43 ก่อน เรียบร้อยก่อนที่ผมจะ เข้าสู่การเลือกตั้ง
ครับ
ในวันที่6มกราคม 44เพราะฉะนั้นมันโอนย้ายไปหมดละ
ฮะ อืม
นะโดยข้อกฎหมายเนี่ยมันจบไปละ
ครับ
ในตัวนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ลูกผมเนี่ย นะครับเขาก็มีลุง
ครับ อืม
ซึ่งเป็นประธานบอร์ด
ฮะ
นะฮะ ซึ่ง ลุงเขาเป็นคนดูแล
อืม
นะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยมันถูกบริหารโดยมืออาชีพมานานมากแล้ว
ครับ
นะครับตั้งแต่ผมออกไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
เออ
ปี 94 37 ปี
ฮะ
37 2537 ตอนนั้น
อืม ฮะ
มันถูกบริหารแบบนั้นมานานมากแล้ว
อืม
นะครับทุกอย่างมันเป็นระบบแล้ว
ฮะ
เวลานี้นะ